หลุดอีกแล้วครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทางช่องวินัยสุทธินะครับ
ครับ หมายเลขยี่สิบเก้าวิรัชพลมารับค่าอัดฉีดก่อนวิรัชพล
วันนี้คลิปนี้นะครับมาวัด
วิรัชพลได้ยินไหมนี่
ประชาสามัคคีบ้านฝ้ายนะครับตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
มารับเงินอัดฉีดตรงนี้ก่อน วิรัชพลการเพียร
มีงานประจำปีนะครับ
จะต้องไปกับเขา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดประชาสามัคคีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ
หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นแฟนคลับ สาวจี
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับผมเป็นวันปีใหม่นะฮะ
มารับรางวัลก่อนครับ
ที่วัดประชาสามัคคีก็มีงานนะครับเทศมหาชาติ
เขามีแฟนคลับเนาะ สาวๆเรียก เมิน
แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็เป็น
ปรับใหญ่ด้วย เบมเนี่ยที่มัดเพลงที่มัดอัพเนิมเลย
การแข่งขันฟุตบอลนะครับ และฝั่งทางนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปเป็นหน่วยหนังนะครับมาตัง
มารับฝากผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะหาย
ภาพยนตร์นะฮะ ไม่ค่อยได้ถ่ายนานแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ข่าวว่ามาตังภาพยนตร์
อาส่งตัวแทนมาฝ่ายละหนึ่ง
มาฉายที่วัด ประชาสามัคคี ก็เลยมาติดตามนะฮะ ลำโพงก็ พี เอส เค นะครับลำโพงมาตังภาพยนตร์นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ มาตัง
เราจะใช้ประตู
ขุมพลังมาตังภาพยนตร์สองห้าศูนย์นะเดนโยเครื่องปั่นไฟ
ทางด้านทิศเหนือ
ขุมพลังมาตังครับผม เอ็ม ที หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเอ็ด
ฝ่ายละห้าตัวด้วยกันทราบว่าใครจะมีต่อ
นะครับอุปกรณ์มาตังภาพยนตร์นะ ทางจอไม่ใหญ่นะครับผม
ผู้รักษาประตูกับ
ตู้เบสนะครับจะเป็นตู้ผีเสื้อนะครับผมข้างละสี่ใบ
ไม่รู้ใครจะจับก่อน
เดี๋ยวเราไปดูว่าโครงจอกี่เมตรนะครับเดี๋ยวจะไปวัดดูนะฮะ
ก่อน
ไฟบีมนะฮะสามสามดวงนะตั้งอยู่หน้าจอ โครงจอวัดเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นสิบสองเมตรนะฮะ ตู้เบสนะครับ ตู้ผีเสื้อฮะเต็มใบ ข้างละสี่ใบนะครับผม ดอกลำโพง พี เอส เค ฮะ อยู่ข้างใน เดี๋ยวจะ เอาโทรศัพท์ไปถ่ายข้างในให้ดูว่าจริงหรือเปล่าครับ
ต้องยกมือไหว้เทวดาเลยทีเดียวเสียดาย เอาละครับนี่ ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้
สำหรับพิธีเรียกขวัญข้าวนะ
เสียงกลางครับผม
นะร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะ อะไรครับตอนนั้นเขา
นะต่อไปนะครับก็จะเป็นการ
ไฮโล
เปิดให้เรานะครับได้บูชาขันครู
เบส แหลม เบสกลาง
นะเพื่อจะได้เข้าร่วมประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลืมนะ
นะครับอย่าลืมนะครับนะช่วยบอกข่าวส่งข่าวต่อกันไปด้วยนะ
เสียงแหลม สี่กล่องนะครับ
วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของงาน
กล่องละ หกตัวนะ
เวลาสามโมงเช้า
ตองเป็ด
นะประกอบพิธีนะ บวงสรวงนะครับพญานาคนะครับทั้งสี่ตระกูล
ฮอน นะครับผม สองปาก เอส เอ
นะวันพรุ่งนี้ นะพวกเรานะครับนะทางวัดก็มาดูนะครับพิธีบวงสรวงนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับผม รวบรวมนะครับผมโดยประมาณ
นะของพราหมณ์สังทอง
นะฮะ อุปกรณ์ของมาตังภาพยนตร์นะครับผม
วันพรุ่งนี้นะครับนะ
ไม่รู้ค่ำคืนนี้จะฉายกี่คืนนะครับ
เครื่องบวงสรวงนี่นะครับนะคืนนี้นะครับนะผมบอกตามตรงว่า
ติดตามนะครับเดี๋ยว ถ่ายช่วงกลางคืนให้ เอฟ ซีได้ดูได้ชมกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของเขานะครับนะจะจัดเครื่องบวงสรวงกันเนี่ยทั้งคืน
เดี๋ยวชมบรรยากาศตอนกลางวันนะช่วงติดตั้งน่าจะมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
นะจัดกันทั้งคืน
แอดมินไม่ได้มาถ่ายนะครับติดธุระ
นะของโบสถ์หลังนี้
สวัสดีทีมงานสวัสดีครับ
นะก็
เอ๊ะใครไม่เปิดหน้านี่
พราหมณ์สังทองนี้นะครับมาบวงสรวงให้
ยูทูบเบอร์เนี่ยผมรู้เกือบทุกคนนะ
ไม่ไม่รู้จักผมหรอ
นะก็ จัดกันทั้งคืนเหมือนกัน
ไม่เลย
นะเช้า
ฮะ
ที่ผมรู้จักมีวินัยสุทธิ
นะครับผมเดินทางมาถึงนะครับนะบางจุดยังไม่เสร็จเลยนะครับนะโดยเฉพาะ
ทองดำอะไรไอ้
เครื่องบวงสรวงไม่ว่าจะเป็นนะครับ
อะไรอีก
ขนมนมเนยผลหมากรากไม้ ความห่วงใยของพ่อแม่นะครับมันมีมากเลย
เดี๋ยวค่อยชมอีกช่วงหนึ่งครับกับการลองเสียงของมาตังภาพยนตร์นะ
นะพ่อแม่ก็อยากจะคิดอยากจะทำให้นะครับนะให้ลูกของตนเอง
แล้วก็ระบบไฟแสงสีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะกับทางช่องวินัยสุทธินะครับ
ลูกจะได้หมดเคราะห์หมดโศกนะอย่างนี้นะครับ
ติดตามชมนะครับผม
นะเมื่อทำให้แล้วพ่อแม่ก็สบายใจ
ครับคืนนี้สวัสดีครับ
นะแต่ลูกดื้อ
ไหนเอาแก้วมา
นะดื้อพ่อดื้อแม่ นะ
เอาแก้วมา
ไม่ทำ
อย่างนี้แก้วบานี่เอ้า
นะไปเที่ยวก่อนผลสุดท้าย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา